อบจ.จังหวัดปทุมธานีและอภิธรรมทั้งหมดทั้ง5คืนนะโดยได้มอบหมายให้กับสจ.คนสวยสจ.รุ่งฤดีอัมพินนะครับเป็นตัวแทนดูแลงานตลอดทุกๆวันกันเลย พอรู้ว่าศพของคุณเจริญมาถึงวัดนะครับพี่โด่งก็สุดยอดเลยพี่ชายของเราคนนี้
ก็พี่โด่งกับคุณทะเลนี่ก็
หรือว่าจะเอารถตัวเองไป นะครับวันพรุ่งนี้เช้านะครับวันพรุ่งนี้เช้า
คือ ท่านที่เอารถไปอยากจะกลับก่อนก็เอารถ
กองไม่ว่าจะเป็นดาราตลกนักร้องนะเราจำหน่ายขายบัตรละ โต๊ะละ 2,500 นะครับโต๊ะละ 2,500
รุ่นพี่ของสันติดวงสว่างสอนเพชรสอนสุพรรณ นักร้องคนนี้ถือว่าสุดยอดอีกคนในวงการลูกทุ่ง นะครับ เพลง ข้าวไม่มีขายเนี่ย ปี 2518 เขาได้ รางวัลหรือจะเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ในวงการเพลงลูกทุ่งตลอดจนบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เดินทางกันมา ร่วมแสดงความเสียใจครับก็จะมี3ท่านด้วยกันที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องทั้งหลายนะครับจุดธูป
หลังจากนั้นแล้วก็มีศิลปินร่วมซึ่งบางทีก็มีข่าวบ้างไม่มีบ้าง คุณสีเทาหรือพ่อสีเทาเสาธง ก็ เสียชีวิตไปเมื่อประมาณเมื่อ ดวงวิญญาณก็ถือว่า เป็นโชคดีแสดงว่าก็ยังมีคนรักยังมีเพื่อนมีพี่มีน้อง ที่มาร่วมในการไว้อาลัยวันนี้ก็ เจ้าภาพก็เท่าที่ทราบก็คือสมาคมนักเพลงลูกทุ่ง นะพูดถึงสติเพื่อนๆนักร้อง ผมอยู่
วัน นะ นี่คือข้อมูลที่ได้รับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ญาติเขามาแจ้งให้ทราบนะฮะก็ พรุ่งนี้ ถวายพระทหารเช้าแด่พระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อย9 โมงตรงเคลื่อนศพออกจากวัดมูลจินดารามมุ่ง
คุณแม่เขารู้ว่าน้องเสียไหม
น้องไม่รู้ครับแม่รู้
เหรอ
น้องที่บอก
อืม ก็เลยพากันมาตั้งแต่มาเลย พาคุณแม่มาตั้งแต่มาเลย
ตั้งแต่วันแรกเลย
วันแรก ก็มาคอยมาอยู่กันเนี่ย
ครับครับ
แล้วคุณแม่แกเป็นคนอะไร
เขาเรื่องเริงสนุก
รื่นเริง เขาเคย
เขาเป็นลิเกเก่า
เหรอ
ครับอยู่หอมหวนสองครับ
อยู่คณะ หอมหวน อ๋อ อันสันติดวงสว่างนี่ก็ถือว่าเป็น
เลือกศิลปิน
เลือดศิลป์นะเหรอ และที่บ้านเป็นอยู่เป็นศิลปินกันกี่คน
เพลงอะไรแค่รอพี่ที่เพลงใหม่ที่ซ้อมเมื่อกี้
อะไรก็เอา
พี่อ่ะ
นะพี่
อะไร
สัญญาปีนี้ว่าจะมากอดกัน
ไม่ตามเพลงก็แล้วมาแน่นะ เอาตามเพลงใช่ไหม
กับเพลงกันเลย สัญญาปีนี้จะมากอดกันมันมีไอ้
มาแต่ง
น้ำหมึกอ่ะจะไม่แต่งได้ไง
อืม อืม
ไม
และเค่ยไปประกวดบ่อยเหรอ่ะคุณยายไปเคยไปประกวดบ่อยแล้ว
ไม่แล้ว
แล้ว